ช่องปู่เยี่ยมพารวยที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผมแม่ยุ่งนะครับผม ยุ่งเกี่ยวข้าวนะใช้รถเกี่ยวนะครับผมตากเรียบร้อยแล้วนู่นอยู่มุมทางโน้นนะ แดดก็แดดดีนะลมสงบ วัวก็ออกลูกแม่ ได้เด็ดตัวผู้นะอ่ะเรามาตามคลิปหลวงพ่อวัดป่ากันนะครับผมไม่เสียเวลานะ หลวงพ่อวัดป่าท่าน มีตัวเลขเด็ดๆให้นะสูตรเด็ดๆให้ FC ลองนำไปทำลองดูนะ962นะครับผม เดี๋ยวจะเขียนให้ชมนะทวนให้ชมสักงวดนะ962นะบวกด้วย16นะ บวกตรงนี้เลย16 16นี่ก็คือบวกไปตลอดนะ เอาหลัก10บวก1 6บวก1 6บวก2นะ ผมจะเขียนยาวลงไปเลยนะ962นะบวก16ได้ตัวไหนจะเขียนยาวลงไปเลยนะ ตามชมนะ ดูปลายปากกานะครับผม ตั้งไม่เหมือนกันนะ6บวก2บวก16ได้เท่าไหร่นะ6บวก1ก็7 2บวก6ก็เป็น8นะ7 8 7เป็น8นะตรงนี้6บวก8เป็น14นะ8 4แล้วก็9 9 8บวก1ก็9นะ4บวก6ก็เป็น0นะใส่0ลงไปเลย0ต่อมาตัวไหน0 7 8 7 8 8 4 9 0 9 0แล้วก็เป็น06นะ06 06แล้วมาตัวไหนนะ06แล้วก็จะมาที่1นะ12นะครับผม1 2 3 4 5 5ตัวครบแล้วมาเริ่มมาตั้งต้นทางนี้ใหม่อีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวขีดเส้นให้ก่อน เดี๋ยวมันจะไปลงตรงกันนะ ทำพร้อมกันเลยสักก็ได้นะฮะฝั่งนี้ ก็เริ่มเหมือนกันนะ044บวก16ลองดูนะจะได้ตัวไหน ยาวไปเลยนะครับผม4ก็ได้5นะ044นะ ตัวแรกนะ044บวก16 4บวก1ได้5นะ4บวก6ได้0นะ50 50แล้วก็66นะตัวที่2 6บวก1ก็7 6บวก6เป็น12ก็72นะ ถูกต้องนะ72แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น8นะ6บวก2ก็เป็น88นะ8ตรงนี้ก็เป็น9 9บวก8บวก6ก็เป็น14ตรงนี้ก็เป็น94นะ ขีดเส้นไว้ ทำพร้อมกันให้ดูนะเดี๋ยวเราจะได้ไม่หลงนะ ยังมีต่อนะบวกต่อ เดี๋ยวจะใช้คนละสีนะ6บวก1นะนี่ได้1นะสุดตรงนี้ได้5ตัวได้1เรามาเอา บวก6ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะแต่มาเขียนใส่ทางนี้นะ1บวก1บวก1นะอันนี้ก็บวก6ต่อ นะแต่มาเขียนทางนี้นะ1บวก1ก็เป็น2นะตัวนี้ได้2แล้วนะ บวก1ลงไปเรื่อยๆมันจะ3 4 5 6นะมาอย่างนี้นะทางนี้ก็เหมือนกันนะ9บวก1ก็เป็น0นะ0 1 2 3 4นะ ต่อไป2บวก6เป็นเท่าไรเป็น8นะ2 8 8บวก6เป็น3 4 3 4 8บวก6เป็น14นะได้4 4บวก6เป็น0นะ0บวก6ได้6นะ5 6 6บวก6ได้12นะ ตัวลงท้ายมันจะเหมือนกันเลยนะ จบแล้วทางนี้นะ เรามาบวกทางนี้อีกทีหนึ่งนะ1กับ6เอาผลลัพธ์มาใส่ทางนี้นะ1บวก9เป็น0 6บวก4เป็น0เหมือนกันนะ0 0 0บวก6ได้6 6บวก6ได้12 6 บวก 6ได้12นะ2 บวก 6ได้8 8 บวก 6ได้14เรามาดูสูตรตามหาหลักหน่วยนะหน่วยนอนอ เดินรหัสตัวนี้นะ หลักหน่วยนะเดินรหัสนะ258 147จะได้หน่วยนะชนกัน2สูตรนะ ว่าจะชนตัวไหนนะ ใช้6 บวก 2นี่นะ6 บวก 2เป็น8นะครับผม8 9ขยับไปตัวหนึ่งก็เป็น8 9นะได้กลุ่มหนึ่งแล้วนะ8 บวก 6เป็น14 4 5ตัวที่มันชนกันได้ตัวไหนนะ ชนนะ8แล้วก็4 5นะนี่8 4 5นี่ชนกันนะ8แล้วก็4 5เรามาคัดเลือกเอาเป็นหลักหน่วยนะ8 4 5อยู่ตรงไหนนะ มี78 28นะ8 4แล้วก็3 4เราต้องขยับตัวเลขนะ78เป็น88 28เป็น38 84เป็น98 34เป็น44นะ ขยับตัวเลข เพราะว่า84อันนี้ก็34นะเป็น44ได้นะ ขยับตัวเลขนะ เข้าของมันนะอ่ะ วันนี้จะเข้าตัวไหนเราตามมาชมกันนะ ไป8 นาทีแล้วนะครับผมหลักหน่วยนอ470 369นะหลักหน่วย มาตัวไหนนะ4 บวก 6ลองดูนะเป็น01นะ01 6 บวก 0ได้6นะ6 7ชนที่ตัวไหนนะ1ไม่มีนะ0 6 7นะชน เขียนเอาสีดำเขียนนะ ชน067นะฮะ จับตัวเลขที่มี067นะมีตัวไหนบ้างนะครับผม50 00 66แล้วก็16ขยับนะ50ขยับท้ายมานะเป็น60 00ก็เป็น90 66ก็เป็น56 16ก็เป็น06ตัวไหนจะมานะ วงกลมให้นะ ตัวแรงนะ06 16 06แล้วก็50นะ แล้วก็60ให้ไปที่4 เมตรนะ หลักร้อย วางที่3กับ6นะฮะ ลองจับหลักร้อยไปใส่ดูนะ350 360 650 660นะ350 650 360 660 316 316แล้วก็616แล้วก็306นะเอาประมาณแค่นี้นะ5060จะมาแรง จะมาตามนี้หรือเปล่า รอพิสูจน์กันนะ อำลาพาจากเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกรุณากดไลค์กดแชร์ทางช่องด้วยนะครับเป็นพระคุณอย่างสูงครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผมแม่ยุ่งนะครับผม ยุ่งเกี่ยวข้าวนะใช้รถเกี่ยวนะครับผมตากเรียบร้อยแล้วนู่นอยู่มุมทางโน้นนะ แดดก็แดดดีนะลมสงบ วัวก็ออกลูกแม่ ได้แต่ตัวผู้นะเรามาตามคลิปหลวงพ่อวัดป่ากันนะครับผมไม่เสียเวลานะ หลวงพ่อวัดป่าท่าน มีตัวเลขเด็ดๆให้นะสูตรเด็ดๆให้ FC ลองนำไปทำลองดูนะ962นะครับผม เดี๋ยวจะเขียนให้ชมนะทวนให้ชมสักงวดนะ962นะบวกด้วย16นะ บวกตรงนี้เลย16 16นี่ก็คือบวกไปตลอดนะ เอาหลัก10บวก1 6บวก1 6บวก2นะ ผมจะเขียนยาวลงไปเลยนะ962นะบวก16ได้ตัวไหนจะเขียนยาวลงไปเลยนะ ตามชมนะ ดูปลายปากกานะครับผม ตั้งไม่เหมือนกันนะ6บวก2บวก16ได้เท่าไหร่นะ6บวก1ก็7 2บวก6ก็เป็น8นะ7 8 7เป็น8นะตรงนี้6บวก8เป็น14นะ8 4แล้วก็9 9 8บวก1ก็9นะ4บวก6ก็เป็น0นะใส่0ลงไปเลย0ต่อมาตัวไหน0 7 8 7 8 8 4 9 0 9 0แล้วก็เป็น06นะ06 06แล้วมาตัวไหนนะ06เราก็จะมาที่1นะ12นะครับผม1 2 3 4 5เอา5ตัวครบแล้วมาเริ่มมาตั้งต้นทางนี้ใหม่อีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวขีดเส้นให้ก่อน เดี๋ยวมันจะไปลงตรงกันนะ ทำพร้อมกันเลยสักก็ได้นะฮะฝั่งนี้ ก็เริ่มเหมือนกันนะ044บวก16ลองดูนะจะได้ตัวไหน ยาไปเลยนะครับผม4ก็ได้5นะ 044 นะตัวแรกนะ044บวก16 4บวก1ได้5นะ4บวก6ได้0นะ50 50แล้วก็6 6นะตัวที่2 6บวก1ก็7 6บวก6เป็น12ก็72นะ ถูกต้องนะ72แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น8นะ6บวก2ก็เป็น88นะ8ตรงนี้ก็เป็น9 9บวก8บวก6ก็เป็น14ตรงนี้ก็เป็น94นะ ขีดเส้นไว้ ทำพร้อมกันให้ดูนะเดี๋ยวเราจะได้ไม่หลงนะ ยังมีต่อนะบวกต่อ เดี๋ยวจะใช้คนละสีนะ6บวก1นะนี่ได้1นะสุดตรงนี้ได้5ตัวได้1เรามาเอา บวก6ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะแต่มาเขียนใส่ทางนี้นะ1บวก1บวก1นะอันนี้ก็บวก6ต่อ นะแต่มาเขียนทางนี้นะ1บวก1ก็เป็น2นะตัวนี้ได้2แล้วนะ บวก1ลงไปเรื่อยๆมันจะ3 4 5 6นะมาอย่างนี้นะทางนี้ก็เหมือนกันนะ9บวก1ก็เป็น0นะ0 1 2 3 4นะ ต่อไป2บวก6เป็นเท่าไรเป็น8นะ2 8 8บวก6เป็น3 4 3 4 8บวก6เป็น14นะได้4 4บวก6เป็น0นะ0บวก6ได้6นะ5 6 6บวก6ได้12นะ ตัวลงท้ายมันจะเหมือนกันเลยนะ จบแล้วทางนี้นะ เรามาบวกทางนี้อีกทีหนึ่งนะ1กับ6เอาผลลัพธ์มาใส่ทางนี้นะ1บวก9เป็น0 6บวก4เป็น0เหมือนกันนะ0 0 0บวก6ได้6 6บวก6ได้12 6บวก6ได้12นะ2บวก6ได้8 8บวก6ได้14เรามาดูสูตรตามหาหลักหน่วยนะหน่วยนอนอนอ เดินรหัสตัวนี้นะ หลักหน่วยนะเดินรหัสนะ258147จะได้หน่วยนะชนกันสองสูตรนะ ว่าจะชนตัวไหนนะ ใช้6บวก2นี่นะ6บวก2เป็น8นะครับผม8 9ขยับไปตัวหนึ่งก็เป็น8 9นะได้กลุ่มหนึ่งแล้วนะ8บวก6เป็น14 4 5ตัวที่มันชนกันได้ตัวไหนนะ ชนนะ8แล้วก็4 5นะนี่8 4 5นี่ชนกันนะ8แล้วก็4 5เรามาคัดเลือกเอาเป็นหลักหน่วยนะ8 4 5อยู่ตรงไหนนะ มี78 28นะ84แล้วก็34เราต้องขยับตัวเลขนะ78เป็น88 28เป็น38 84เป็น98 34เป็น44นะ ขยับตัวเลข เพราะว่า84อันนี้ก็34นะเป็น44ได้นะ ขยับตัวเลขนะ เข้าของมันนะอ่ะ วันนี้จะเข้าตัวไหนเราตามมาชมกันนะ ไป8 นาทีแล้วนะครับผมหลักหน่วยนอ470 369นะหลักหน่วย มาตัวไหนนะ4บวก6ลองดูนะเป็น01นะ01 6บวก0ได้6นะ6 7ชนที่ตัวไหนนะ1ไม่มีนะ0 6 7นะชน เขียนเอาสีดำเขียนนะ ชน0 6 7นะฮะ จับตัวเลขที่มี0 6 7นะมีตัวไหนบ้างนะครับผม50 00 66แล้วก็16ขยับนะ50ขยับท้ายมานะเป็น60 00ก็เป็น90 66ก็เป็น56 16ก็เป็น06 ตัวไหนจะมานะ วงกลมให้นะ ตัวแรงนะ06 16 06แล้วก็50นะ แล้วก็60ให้ไปที่4 เมตรนะ หลักร้อย วางที่3กับ6นะฮะ ลองจับหลักร้อยไปใส่ดูนะ350 360 650 660นะ350 650 360 660 316 316แล้วก็616แล้วก็306นะเอาประมาณแค่นี้นะ5060จะมาแรง จะมาตามนี้หรือเปล่า รอพิสูจน์กันนะ อำลาพาจากเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกรุณากดไลค์กดแชร์ทางช่องด้วยนะครับเป็นพระคุณอย่างสูงครับผม วันนี้วัวออกลูกแล้วครับผม มาดูตัว ลูกเป็นยังไงออกไม่กี่นาทีนะ ในตัวผู้เหมือนเดิมนะครับผมรูปหล่อไหมดูก่อนหันหน้ามาทางนี้หน่อยเสียงหันหน้ามา เอาน้ำกับเกลือให้กินนะครับผม ถ้าได้ตัวเมียแล้วก็สวยนะ แม่มันใหญ่
โอ้ย กูมาอิ่มปั่นบักได้
ได้แต่ตัวผู้นะครับผมตัวไหนก็ผู้ตัวไหนก็ผู้
9 ตัวแล้ว เอาลุกแล้ว
จะลุกได้ไหมร้อนแดดจะเข้าร่มจะลุกแล้วแข็งแรงมากนะครับผม
ลุกลุกลุกแล้ว ลุกลุกลุกไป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 
คุกเข่าลุกล้มลงอีกนอนลงอีก เอาผ้ามาเช็ดไหมยายแดง
สิเลี้ยวดอก
โอ้มันแข็งแรงได้มือหนึ่งก็สิไล่สนงัวใหญ่เท่านั้นน่ะ
มากิน
เดี๋ยวรอ กินน้ำเหลืองก่อนนะฮะนมน้ำเหลืองก่อน ห่วงลูกกินน้ำให้หมด แม่ยังเลียเมือกที่ลูกยังไม่หมดนะครับผม แต่ลูกแข็งแรงมากแล้วนะ รู้จักแม่ ดูใกล้ๆนะ ลุกได้ไหม ลุกไม่ได้นะ <laughs> แต่ใหญ่มากนะครับผม เอาทับหลอดหรือทับอย่างตัวไหนยายแดง
ทับบ่หลอด
ตัวใดละทับมันน่ะ
จักบงจักตัว
เอา
บักหำดำนี่ละ
เอางัวเฮาสิ งัวอยู่คอกเฮาบ่
เออ งัวอยู่คอกตัวฮับมัน
โอ้ ลูกเจ้าหำดำหรือหำขาวก็ไม่รู้นะ ต้องรอดูหำก่อน แต่แข็งแรงมากนะครับผม ทำตาหวานได้ ยิ้มได้นะ ดูตา นั่น ทำตาหวานได้แล้ว มองเห็นได้แล้วนะ แข็งแรงนะครับผม จะลุกวิ่งได้ <laughs> ออกวันที่ 10 กันยา อาจจะตั้งชื่อว่ายังไงดีก็ตั้งกันมานะครับผม
พฤศจิกา
<laughs> 10 พฤศจิกา ชื่อลอยกระทงดีไหม เหลืออีก 5 วันจะลอยกระทงนะ ต้องตั้งชื่อว่า เจ้ากระทงนะ ลูกของเจ้ากระทิง <laughs>
กูบ่เห็นหงเนี่ย
จะลุก หำดำหรือหำขาว เดี๋ยวให้แม่เขาเลียสักหน่อยนะ มันฮ้อนแดดเนี่ยเขาทางไหนบ่หรือจังไหน
เอาเขาทางในก่อนก็ได้
แม่มันสิตำเอา
เอาก็เอาจูงไปผูกข้อจูงลูกมันเข้าตัว
เสียง เขาในคอกบ่ ไอ้ตัวแห้งเร็วดี เดี๋ยวจะเป็นฮีทสโตรก เอาเข้าข้างในก่อนนะ ชมแค่นี้นะ 2-3 วันค่อยชม เอา อย่ามาเรียกกล้อง โอเคครับผม